สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอะไหล่ของ Breakout หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คือมีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆนะครับ คือทักแชทแล้วก็คอมเมนต์ผมเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยแบบวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือจะให้ให้ดูเลยนะครับว่าอันไหนซื้อมาแล้วใส่ได้เลย อันไหนซื้อมาแล้วต้องแปลงนะครับผม นี่นะครับผมจะมาเริ่มจากเซตบนเลยนะครับ ก็คือมีคนมาคอมเมนต์แล้วก็ทักแชทผมส่วนตัวมาเยอะมากนะครับ เราจะมาเอาอะไรก่อนดี เอาเป็นกันสะบัดก่อนนะครับ ของผมใช้กันสะบัดไฮเปอร์นะครับ แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ส่วนตัวจับกันสะบัดนะครับ เป็นเอ่อของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าแปลงบูทนะครับ บูทตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ากับคอได้ เพราะว่าของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ่ะ มันจะใหญ่กว่าของ อาร์ เค นะครับผม เราต้องไปใส่บูทเพิ่ม แล้วก็ให้มันจับกับ จับกับคอได้นะครับ ต่อมา ต่อมาเป็น เอาเป็นอะไรดี ต่อมาเป็นแฮนด์นะครับ แฮนด์ของผมใช้แฮนด์จับโช้คนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันตรงกับของอะไร แต่ว่าที่ผมใส่มันตัวจับตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับผมเป็นของไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้อง สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ความ ความใหญ่ของตัวจับโช้คต้อง สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวนี้ครับ เวลาซื้อต้องดูด้วยครับว่ามัน สี่สิบเอ็ด มิลไหมนะครับ ต่อมาเป็นกระจกนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ แปลงนะครับผม แต่ว่าแปลงนิดเดียว แล้วก็อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ปลอกแฮนด์ของ ซี ซี พี นะครับ อ่าปั๊มนะครับ อันนี้เป็นปั๊มเบรกนะครับ ของเอเดรีนนะครับ ผมใส่ปั๊มคู่นะครับ ปั๊มคู่นะครับ เป็นของเอเดรีนเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ของแท้นะครับผม ของแท้ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ปั๊มคลัตช์นะครับ อันนี้ปั๊มเบรกครับ กระปุกนะครับ กระปุกแต่งนะครับ ของ ซี ซี พี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลวด ลวดจับนะครับผม ต่อมาเป็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้าของเป็นชิวหน้าแต่งของ Yamaha Aerox นะครับผม แปลงนะครับ ก็คือเจาะรูตรงนี้นะครับ นี่เจาะรูตรงนี้เข้าไปข้างใน แล้วก็เอาน็อตตัวเมียใส่ข้างใน แล้วก็ขันใส่เลย อ่า แนะนำร้านหน่อย ร้านช่างเก่งนะครับ นนทบุรีครับ สมาคมตราปืนนะครับ แล้วก็สายยกชิวๆนะครับ นี่ครับ กลุ่มใหญ่ผมก็คือชิวไบค์นะครับ ครับทางนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นปั๊มคลัตช์นะครับผมของกระปุก ซี ซี พี เหมือนกันปั๊มเบรกไอ้ปั๊มคลัตช์เอเนลินเหมือนกันครับเบอร์สิบเจ็ดครับผม อะไรต่อ ต่อไปเป็น สายเบรกนะครับสายเบรกสายเบรกโมลินนะครับแต่ลืมแล้วว่ากี่นิ้วนะครับผม ปั๊มล่างนะครับปั๊มล่างหน้านะครับ ของไอ้เลส Racing Boy นะครับ ขาจับนะครับขาจับปั๊มเบรก Racing Boy ใส่กับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ได้เลยครับผมใส่กับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ได้เลยเป๊ะไม่ต้องแปลงนะครับ ส่วนจานดิสนะครับจานดิสหน้าเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าใส่ได้เลยไม่ต้องแปลง เป๊กล้อนะครับ เป๊กล้อก็ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ใส่ได้เลย แต่ครั้งหน้านะครับ ถ้าจะใส่นะครับเราต้องเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรแกนล้อหรือเพลาล้อเนี่ยให้เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เปลี่ยนแกนล้อเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ เราก็จะใส่ได้ทั้งสองทางเลย ครับ สีล้อทำเองนะครับสีล้อ <laughs> ส่วนล้อหน้าผมใส่สายฟ้านะครับใส่ยางลายสายฟ้านะครับ หนึ่งสองศูนย์นะครับเบอร์หนึ่งสองศูนย์ลายสายฟ้านะครับ แล้วก็ใส่คลัตช์ก็เหมือนกันครับใส่คลัตช์ก็ใส่ ของโมลินเหมือนกัน ส่วนคอท่อนะครับคอท่อเอาคอท่อผมสร้างเองนะครับก็คือเอาไปให้ที่ร้านวัดแล้วก็ตัดให้เลยแล้วก็ บอกทรงเขาว่าจะเอาทรงไหนนะครับแล้วก็ทำได้เลย นี่นะครับ อ่าต่อมานะครับ กาบข้างนะครับ กาบข้างก็เหมือนกันนะครับเป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวเก่านะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวเก่านะ นี่ดู นี่นะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวเก่า อ่าแปลงนะครับก็คือเจาะรูตรงนี้นะครับเจาะรูเข้าไปตรงเนี้ยเจาะข้างในตัวนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เหล็กรูเขาก็จะแถมมาให้อยู่แล้วครับเหล็กรู ก็ใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ อ่าเพราะมีคนมาถามเยอะมากเลยกาบข้างเนี้ยของอะไรซื้อที่ไหนซื้อใน Shopee นะครับ กาบข้างเนี้ยซื้อใน Shopee นะครับแปดร้อยเก้าสิบบาท แปดร้อยเก้าสิบบาทเอง นะครับผมกาบข้างไม่ต้องแปลงนะครับ ส่วนข้างในนะครับเป็นคาบู N Pro นะครับผมใส่ N Pro นะครับ N Pro แปลงเหมือนกันนะครับก็คือซื้อคอคอยางคอยางของ N Pro นะครับ อ่าคอยาง N Pro บอกว่าเอาคอยางที่เป็นของไอ้ เค อาร์ ของ เค อาร์ นะครับใส่พอดีเลยใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรมากส่วนการไล่นมหนูนะครับคือผมลืม <laughs> ลืมลืมว่าต้องไล่เบอร์อะไรนะครับ โครงถักก็ทำเองนะครับผมโครงถักทำเอง มาถึงนี่เลยตัวนี้คนถามเยอะมาก ใส่เกียร์โยงของอะไรนะครับผมใส่เกียร์โยงของ อาร์ สิบห้า Racing Boy นะครับ ก็อยู่ประมาณผมซื้อมือสองก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ถามว่าแปลงเยอะไหมบอกเลยครับเยอะมาก เกียร์โยงนะครับ อาร์ สิบห้า แปลงเยอะมากซึ่งทำไมแปลงเยอะมากผมทำนี่เลยครับทำ spacer อลูมิเนียมแท้นะครับสีขาวเนี่ยสีขาวเนี่ยอลูมิเนียมแท้นะครับ นี่ครับฝั่งนู้นด้วยนะครับผม ต่อมาเป็น ต่อมาเป็นปั๊มกระทุ้งนะครับของ อาร์ ซี บี นะครับ นี่นะครับ กระปุกน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ สีของ ซี ซี พี นะครับ ใส่ลวดไทเทนะครับผม อ่าส่วนปลายท่อนะครับ อาคาโมวิกนะครับผม ของกรอบนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ <laughs> ไม่มีปัญญาซื้อของแท้นะครับ อาคาโมวิกนะครับผม แล้วก็ สายเบรกเบรกหลังก็เหมือนเดิมนะครับ ของมูรินนะครับ แล้วก็เป๊กหลังนะครับ ก็ของ อี วี เอ็กซ์ ใส่ได้เลย ใส่ได้เลยนะครับผมเนี่ยเป๊กหลัง ส่วนปั๊มที่ผมเปลี่ยนออกเพราะว่าตัวเก่านะผมไปทำขาจับปั๊มมาซึ่งมันไอ้ไอ้เนี่ยไอ้จุดศูนย์กลางของตัวเนี้ย center ของตัวจับเนี่ยมันมันวัดปั๊ม ไม่ไม่กลางกับดิสเบรกตัวนี้ครับ มันก็เลยทำให้แบบ มันเสียดสีกันเยอะ มันทำให้ร้อนแล้วก็ทำให้เบรกมันล็อกนะครับ ผมก็เลยถอดออกเดี๋ยวจะไปแก้งานอยู่นะครับ ให้ช่างแก้งานให้ ส่วนจานดิสหลังนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถามเยอะมากจานดิสหลัง จานดิสหลังเป็นของโซนิกนะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ ใส่ได้เลยของโซนิกนะครับ อ่าสีล้อหลังก็เหมือนกัน ส่วนยางหลังนะครับ ผมก็ใส่สายฟ้านะครับ ผมนี่สายสายฟ้านะครับ เบอร์เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ จะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ปอก ไอ้ป้ายวงกลมนะครับ ใส่ตูดเลย ส่วนป้ายทะเบียนนะครับ ใส่ข้างล่างได้นะครับผม นี่นะครับ ยึดกันเลย กับตรงพักเท้านะครับ นี่นะสเตอร์ อ่าสำหรับท่านไหนนะครับ ที่เห็นมาสอบถามในคอมเมนต์เยอะมาก สเตอร์กับโซ่นะครับ สเตอร์หลังนะครับ สี่สองแปดนะครับ เอ้ย อะไรวะ เออสี่สองแปด เดิมๆนะครับ ถ้าเดิมนะครับ สเตอร์หลังสี่สองแปด สามสิบเก้าฟัน ข้างหน้าก็สี่สองแปด สิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ดฟันนะครับ ก็โซ่ โซ่เนี่ยอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นสี่สอง สี่สองแปด แล้วก็กี่ กี่ข้อวะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกข้อมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม นี่ก็ฝั่งเกียร์โยงนะครับนี่ เกียร์โยง ดูอันไหนอีกอะ หมดแล้วมั้ง นี่นะครับ นี่นะครับผม หรือถ้าผมลืมอะไรก็ สอบถามหรือทักเข้ามาได้นะครับผม นะครับเผื่อเป็นแนวทางให้นะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอละ แค่นี้แหละ